กูว่าจะทำงานแล้วเหมือนกันพีซีอ่ะ
ไอวอชคืออันดับหนึ่งนะ
โอ้ยจ้าที่
สองศูนย์สองศูนย์เล่นสลับ
นี่คืออะไรสายเขาแบงค์
พอแบงค์
เฮ้ยไอคนที่ยืนอยู่อ่ะ พี่ครับพี่
อะไรครับพี่
ดูแลหน่อย อ่าใครใครสอง
แม็กสอง
ไอแม็กสีฟ้า แม็กสองแล้วแม็กสองแล้ว
เล่นทีมไม่ได้นะเอาตัวมาเล่น
ไม่หมายถึงว่าแม็กมันสองแล้วนี่มันกดสี่ ใช่
เมื่อกี้เท่าไหร่ใครชนะสรุป
ยี่สิบเก้าต่อสามสิบกูชนะ
อันนี้เรียกว่าสูสี
ทำไมฟิล์มไฮโดรเจลมันชอบหลุดวะ
นี่แหละของกูของกูติดแล้วแม่งหลุด
เสียดายไม่ได้กระเป๋ามากูนั่งเล่นมันกัดรอไปเลย
ในภาคไหนอ่ะโต
ไปลินทองที่ลินทองอ่ะ
โอ้ย ปั๊บ
แต่มันเป็นภาคใหม่นะ
แม็กเข้า
ได้
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรตอมกูเนี่ย
โอ้ขนลุกขนลุกโอ้ขนลุกเฉย
อ๋อ
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
ยังไม่ออกละ
โอ้ยขนลุกจริงอ่ะ
บวกสอง
สแตนเราตัวหลังเป็นซ้ายขวาแล้วก็ตีรอบ
ไอ้ มึงคุยอะไรมากวะ
อุ้ย
ชาเสียวอ่ะ
เนี่ยมือมาฝั่งเรา
เส้นเลยเอาใหม่ไม่ต้องเอาใหม่ไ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 ด้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยมึงใหญ่
ตัวอะไรเนี่ยเฮีย
โอ้
ลูกปฏิหารเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมันแขวนพระอะไรมากู
เราเนี่ยมันเล่นเด็ก มันชนะอยู่แล้วมัน
ใส่หัวหน้านี่เป็นสไตล์
มันไปเข้าสนามโอ้ยเหี้ยสิบเก้าแล้ว สิบเก้าศูนย์
เก้าเลย จัดไปพี่ชันไอเจล
ยี่สิบเอ็ด ขี่แล้วไอ้ยี่เก้านาทียี่สิบเอ็ดศูนย์
เออไอ้นี่เพิ่งเก้านาที
อยู่นี่ ยี่สิบเก้า
เก้านาที
เก้านาทียี่สิบเอ็ดศูนย์
เพิ่งเก้านาทีเอง
โอ้ย
ยี่สิบสามแล้ว